All New Yamaha Aerox สองพันยี่สิบห้า ยามาฮ่า Aerox ใหม่ สปอร์ตสุดขีด สปีดสุดมัน ซูเปอร์สปอร์ตออโตเมติกคลาส หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี ดีไซน์ใหม่รอบคัน อัปเกรดประสิทธิภาพให้ดียิ่งขึ้น เครื่องยนต์ Blue Core ปรับปรุงใหม่ เร่งแรงเต็มกำลัง พัฒนาตัวถังเพื่อรองรับการขี่สไตล์สปอร์ต ตอบสนองสัญชาตญาณแห่งความเร้าใจในการขับขี่ ไฟหน้า ไฟท้าย แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ ดุดัน สปอร์ต โฉบเฉี่ยว ให้ความสว่างคมชัด ไม่ฟุ้งกระจายรบกวนสายตาเพื่อนร่วมทาง เรือนไมล์รูปทรงใหม่ ดิจิทัลแบบ Negative แอล ซี ดี ให้อารมณ์เร้าใจสไตล์สปอร์ต ระบบเบรก เอ บี เอส พร้อมดิสเบรกหน้า เพิ่ม performance ให้สปอร์ตยิ่งขึ้น ด้วยระบบดิสเบรกหลังขนาด สองร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ช่วยเพิ่มสมรรถนะให้การเบรกมีระยะที่สั้นลง ควบคุมรถได้ดียิ่งขึ้น ฟังก์ชันและเทคโนโลยีจัดเต็ม ช่องเสียบสายชาร์จเป็นแบบ ยู เอส บี Type C Y Connect Application แอปพลิเคชันที่เชื่อมต่อข้อมูลผ่าน ซี ซี ยู ช่วยให้สามารถรับรู้ข้อมูลต่างๆ และการขับขี่ของรถได้บนมือถืออย่างง่ายดาย มั่นใจในคุณภาพจากยามาฮ่าด้วยการรับประกันมากกว่าถึง ห้า ปี หรือ ห้าหมื่น กิโลเมตร All New Yamaha Aerox สองพันยี่สิบห้า มีทั้งหมด สาม สีด้วยกัน สีเทาน้ำเงิน Silver Star สีน้ำเงิน Racing Blue สีดำเทา Vivid Black ชอบสีไหน รีบมาจับจองเป็นเจ้าของได้แล้วนะคะ ที่ Sangchaimotorsales ทุกสาขา ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Sangchaimotorsales ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้ว และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ